สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้นะครับมีมีดชุดใหม่นะครับเหล็กตลับลูกปืนนะครับผม เป็นเหล็กตลับลูกปืนรถ10ล้อนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับชุบคมแข็งนะครับด้วยน้ำมันนะครับ เหล็กตลับลูกปืนนี่ต้องชุบน้ำมันอย่างเดียวนะครับผม เพราะว่าเหล็กมันมีความแข็งกรอบครับ สวยงามมากครับเป็นใบมีดตอกลายนะครับ ตอกลายตอกมือนะครับผมสวยงามจริงๆครับ ขึ้นชื่อคำว่าเหล็กตลับลูกปืนนะครับทั้งแข็งทั้งเหนียวนะครับ ถ้าชุบได้ที่นะครับเหนียวนะครับ แต่ถ้าคนไหนชุบไม่เป็นนี่กรอบแน่นอนครับ นะครับ ราคาครับเล่มละ 1,500 บาทครับ 1,500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม ทำยากมากนะครับเหล็กตลับลูกปืนนะครับมันแข็งนะครับ วันนี้มีอยู่3ทรงนะครับ มาดูเล่มที่1นะครับตัวนี้เป็นทรงมีดเหน็บครับ ทรงมีดเหน็บนะครับ ใบยาวครับ 10.2 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.2 ครับ สันเกือบเกือบ7 มิลครับผม เป็นงานตีไล่ปลายนะครับ เปิดผิวขาวนะครับ สวยงามนะครับ นี่ใบ 10.2 นิ้ว ไซส์ปานกลางนะครับ เขาเรียกว่าไซส์ พิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมนะครับ ราคา 1,500 บาทครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ใบที่2นะครับ 10.2 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.2 นะครับจริงๆอ่ะมัน 2.2 กว่าครับเกือบเกือบ 2.3 นะครับ นี่สันอยู่ที่ 6.5 มิลครับ นี่ ไม่ค่อยมีคนทำกันนะครับเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากครับ แต่ก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวนะครับเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ใบที่3ครับ ใบยาวนะครับ 10.8 ครับผม 10.8 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.2 นิ้วครับ สัน 6.5 มิลครับ งานตีไล่ปลายนะครับ ต่อไปเป็นมีดเหน็บใหญ่นะครับ ใหญ่ยาวนะครับ ใบยาว 11.5 นิ้วครับ สะใจเลยนะครับใบกว้าง 2.4 นิ้วครับ สันอยู่ที่ 7 มิลครับ 7 มิลไล่ปลายครับ ราคาเท่ากันนะครับ 1,500 บาทครับพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ใบที่5ไอใบที่ ถูกต้องครับใบที่5นะครับใบที่5ใบยาว 11.2 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.3 นิ้วครับ สันอยู่ที่ 6.5 มิลครับเกือบเกือบ 7 ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูการตอกลายครับดูเรื่องเนี่ยครับ ตอกลายเนียนจริงๆนะครับนี่ครับ ฝีมือนะครับ ฝีมือมากนะครับ ตอกประมาณนี้กำลังสวยครับเนี่ยกรีดร่องเลือดตรงนี้อีกนะครับ สวยมากครับ เล่มที่6ครับ ใบยาว 11.2 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.4 ครับ สันอยู่ที่ 7 มิลครับนี่วัดตรงนี้นะครับ 7 มิลนะครับ งานตีไล่ปลายสวยงามนะครับ ต่อไปเล่มที่7ครับทรงแรมโบ้ครับ นี่ทรงแรมโบ้นะครับ ใบยาว 11.1 นิ้วครับ กว้าง 2 นิ้วครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับ สวยงามจริงๆครับแรมโบ้ครับ นี่ครับ 1,500 บาทครับผม บางคนไปแต่งสันตรงนี้ครับให้มันเป็นเว้าลูกเล่นนะครับ มันแต่งได้ครับ เล่มที่8ครับ แรมโบ้เหมือนกันครับ ใบยาว 10.9 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.1 นิ้วครับ สันอยู่ที่ 6.5 มิลครับ สวยมากครับ เล่มที่9ครับ ใบยาว11นิ้วครับ ใบกว้าง2นิ้วครับ สันอยู่ที่6มิลครับผม ต่อไปเล่มที่10ครับทรง แคมป์มาเชเต้ครับ ตัวนี้เป็นคราบนะครับเดี๋ยวก่อน ส่งพวกเราจะมาขัดฝอยอีกทีครับเนียนกิ๊บไม่ต้องห่วงนะครับก่อนส่งงานนะครับเราจะเก็บให้อีกรอบนะครับ ใบยาวอยู่ที่ 10.8 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.1 ครับ สันอยู่ที่ 6.7 6.8 ครับเกือบ7แล้วครับเนี่ย สันหนานะครับ อีกนิดเดียวจะ7มิลแล้วเนี่ย น้ำหนักดีครับหนักดีนะครับ สำหรับงานลุยเลยนะครับเนี่ยทรงนี้นะครับ ลุยได้ทุกทรงนะครับลุยได้ทุกทรงนะครับ 1,500 ครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ เล่มที่11ครับ11ใบยาว11นิ้วครับ ใบกว้าง 2.1 ครับ สันอยู่ที่ 6.6 6.7 นู่นละครับ ขอวัดดูแป๊บหนึ่งนะครับ6มิลนะครับ6มิล แหมสวยนะครับ ทรงแบบนี้ใส่ด้ามอะไรก็สวยนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับ เล่มที่12นะครับ ใบยาว 10.9 นิ้วครับ กว้าง 2.1 ครับเกือบจุด2นะครับสันอยู่ที่6มิลครับ เป็นคราบน้ำมันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บงานให้อีกทีนะครับ เอาละครับ เพื่อนๆชอบทรงไหนครับเลือกได้เลยครับ3เล่มแรกนี่จะเป็นอีเหน็บไซส์กลางนะครับยาวประมาณ10นิ้วนะครับ 10.2 10.3 อะไรเงี้ยครับ อีก3เล่มถัดมาเป็นไซส์ใหญ่ครับ11นิ้วหน่อยๆนะครับ นี่ก็11นิ้วเกือบ11นิ้วทั้งหมดนะครับเนี่ยแลมโบ้นะครับ แคมป์มาเชเต้เนี่ยครับก็ราคาเดียวกันนะครับ 1,500 บาทนะครับผมพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับชอบเล่มไหนทักทายมาได้นะครับสวัสดีครับ